โอ้ย เฮาเย็นๆ เนาะ ม่อนเนาะ โอ้ย กูเหม็นปากมึง อย่ามาขี้มาโคมกูหลาย บักม่อน ไปไกลๆ ไปไกลเลยม่อน ไปไกล โอ้ย โอ้ย รำคาญหลายม่อน ม่อน ม่อน รำคาญ อย่ามาวุ่นวาย สินอน แอร์แฮงกำลังเย็นๆ อยู่ม่อน โอ้ย มึงอย่ากระแดะหลาย เดี๋ยวตบปากมึงเด้ เอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้อง ลาวฮ้อน ลาวฉลาดบ่ เบิ่งดู ลาวเข้ามานอน เปิดแอร์ปุ๊บ ลาวมานอนตรงแอร์เลย สองตัวลาว โอ้ ข้อยละงึดหลาย เบิ่งดู บ่หนีไปไสละ โอ้ย ลูกกะฮ้อนนะ มึงดู ลูกนอนแบขาเลย คุณยายต้อย ทั้งสองตัวเลย บักม่อนน่ะมันแฮงนอนคัก เบิ่งดู เบิ่งลูกดู บัดนี้ เห็นบ่ ลูกย้าน ลูกย้านเจ้าของฮ้อน ลูกรีบเข้ามาเลย โอ้ย ตากแอร์เลย เบิ่งบักม่อนมันเฮ็ดดูยาย ขนาดเลยมันน่ะ